มันไม่อยากให้ได้รับข้อมูลข่าวสาร ไม่งั้นบ้านเรามี สามจี นานแล้วนะครับพี่น้องครับ มันสกัดขัดขวางไว้หมดอันไหนเป็นข้อมูลข่าวที่แท้จริง วันนี้มันพยายามปิดสื่อกันเรื่อยมา พยายามเอาความบันเทิงเอาเริงใจมากบเกลื่อน ให้ข่าวนี้กบข่าวนั้นข่าวนั้นกบข่าวนี้ให้เป็นอยู่อย่างนี้มาตลอด นะเขาเรียกมันวิบัติมา หกเจ็ด ปีนี้แล้ว สิบเก้า กันยาสี่เก้า สื่อไทยตายหมดนะยุติธรรมตายหมดเลย เขาเรียกว่ารัฐไทย รัฐไทยได้ตายไปแล้วตอนนั้นนะ ความยุติธรรมมันไม่มี ความยุติธรรมไม่มี มีแต่ความอัปปีเกิดในแผ่นดินสารขัน คนชั่วได้ดี คนดีก้มหน้าเดิน เขาเรียกผู้ดีเดินตอกขี้คอกเดินกลางกลางถนน เห็นไอ้แขนคดไหมไอ้แลนแขนคดไอ้จระเข้ขึ้นห้วย ไอ้เทพตาเหลือกไอ้เทือกเขาแพงนี่นะ เขาเรียก ผู้ดีเดินตอกขี้คอกเดินกลางกลางถนน มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับพี่น้องดำเป็นขาวขาวเป็นดำ พี่น้องเราเครียดมานานแล้ววันนี้ถึงได้นำกันออกมามาโดยประชาชนซึ่งไม่เกี่ยวกับรัฐบาล ซึ่งไม่เกี่ยวกับนายกทักษิณอย่าไปพาดพิงถึงเขา ท่านนายกทักษิณไม่มีเวลามายุ่งกับเราละแต่คิวปราศัยอยู่เมืองนอกร้อยสอง สองร้อยห้าประเทศนี่ไม่มีเวลาว่างให้กับไอ้พวกเวรตะไลประชาวิบัติมันมาเห่าหอนอยู่อย่างนี้หรอก ไหนจะเหมืองเพชรไหนจะเหมืองทองคำที่เซาท์แอฟริกา ขุดไม่หวาดไม่ไหวแต่ละวันเจอเพชรเม็ดเท่ากำปั้น เมื่อปีกายนี่เจอเท่าจานเนี่ย คนงานผิวดำนี่มันปิด ปิดเหมืองกินกันเป็นเดือนๆครับพี่น้องครับ ไม่มีเวลาที่จะมายุ่งไม่ท่านมาสั่งเรา นะ ท่านก็อยู่ของท่านเราก็เดินหมากของเรา แต่พวกนี้คิดไม่ออกบอกไม่ถูกโทษทักษิณโทษรัฐบาลทำไมไม่ห้ามคนเสื้อแดงไปคุกคามศาลมันบอก นี่คือพรรคประชาวิบัติสรรหาวาทกรรมสพตแหลเอามาแอบอ้างสร้างภาพ เพื่อจะเล่นงานเพื่อจะเอาดีเข้าตัว เพื่อจะเล่นกฎหมาย ที่จะทำร้ายประชาชนที่จะเอาผิดเอาโทษประชาชน วันนี้ถ้ามันเล่นกฎหมายเราก็เล่นกับมันเหมือนกัน คือล่ารายชื่อนี่แหละครับพี่น้องครับ ล้านรายชื่อดีไหม ขอเสียงพี่น้องล้านรายชื่อหน่อยครับพี่น้องครับ เอาสมควรจะเหตุนะวันนี้พระเอกออกทีหลัง เอา ให้ต่อไป นะคุณกอง คุณข้าวเหนียวเอบอก ยังฟังเพลินอยู่นะ เอาอีกสักหน่อยนะ นะพี่คิดรักฝอยไปหรือยังนะครับ นะก็ยังมีหลายท่านนะครับหนุ่มเสก็ยังอยู่พี่น้องเราอยู่เยอะนะครับนอนอยู่ตรงสนามหญ้า สวนหย่อมฝั่งโน้นก็เยอะนะ ยังอยู่เยอะนะครับพี่น้อง นะพี่น้องเราที่นอนวันนี้ก็อยู่ด้วยกัน นะ ทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลความปลอดภัยให้เรานะพี่น้องกาดอาสาประชาธิปไตยก็ยังอยู่กับเราทุกท่าน นะฮะตลอดจนพี่น้องทางบ้าน ถ้าเกิดมีอะไรขึ้นมานี่ปี๊ดเดียวแค่นั้นแหละครับ แดงจะเต็มแผ่นดินที่นี่เลย ครับ วันนี้เอาแค่นี้นะครับ เอาสมควรแก่เหตุแค่นี้แล้วกันนะครับวันใหม่ก็จะมีคนมาปิดเวทีสลับสับเปลี่ยนกันไปวันนี้เป็นคิวสายตรวจนะ ไอ้สายตรวจวันนี้ปิดเวทีก็อาจจะมีเสียงเพลงมีอะไรไปพูดจาปราศัยนะพรุ่งนี้เราจะไปที่ปปชเถื่อน สนามบินน้ำตรงนั้นนะแถวบ้านเสนันแถวนั้นนะเขาเรียกว่าเลี่ยงเมืองนนท์เราจะไปกันตรงนั้นยื่นหนังสือ นะครับเอาหอกทมิฬแทงทมิฬ ให้มันจัดการกันดูที่ถ้ามันไม่จัดการเราก็ไล่แม่มันหมดเลย เอาให้เรียบเป็นหน้ากองให้ลาบเป็นหน้ากองไปเลย คือมันพวกเดียวกันนั่นแหละครับมาจากคมช คนมันชั่วเหมือนกัน มันมาด้วยกันไอ้กกตเถื่อนก็เหมือนกัน บางทีทำเหมือน เป็นคนดีทำเหมือนเป็นคนมีคุณธรรม ตั้งกันขึ้นมาด้วยวาทกรรมผู้ตรวจการแผ่นดินอย่างเงี้ย ปกป้องแผ่นดินอย่างเงี้ย ใช้วาทกรรมสพตอแหลทั้งนั้นพี่น้อง แท้จริงแล้ว มันเป็น เล่ห์เหลี่ยมไอ้ลิ้นตวัดถึงหู มันเป็นไอ้พวกสุนัขจิ้งจอก ร้อยเล่ห์เพทุบายที่จะหลอกคนด้วยวาทกรรมอำพราง ปากหวานก้นเปรี้ยวครับพี่น้อง นี่คืออำมาตยามาเฟียสมุนของมันผลิตวาทกรรมวันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆใช้นักวิชามารสรรหามาพูด เพื่อจะให้คนไทยเคลิ้ม เคลิ้มไปกับมัน เหมือนกับมันบอก รัฐธรรมนูญมันบอกรับๆไปก่อนแล้วมาแก้ทีหลัง สมัยก่อนพระเดชพระคุณท่าน พระเจ้าพระสงฆ์องค์เณรไปประท้วงเรียกร้องเอาศาสนาพุทธให้บรรจุในรัฐธรรมนูญห้าสิบ มันบุกไปโกหกสนธิบังเนี่ยโกหกพระ บอกว่ากลับวัดก่อนพระคุณเจ้า เดี๋ยวรับรับไปก่อนแล้วเราค่อยมาบรรจุทีหลัง วันนี้บรรจุได้ไหมพี่น้อง อ้อยเข้าปากช้าง จะแก้ลายมาตราจะแก้ มาตราสามหรือว่าลายมาตรามันหวงไปหมด ไอ้มอกระดักไอ้มาร์คพระขนง ไปจ้างไอ้สมบัติธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีของนิด้า หมดไปยี่สิบล้านไม่ได้มีประชาชนไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย เรียกว่าไม่ได้ประโยชน์หาอะไรเลยพี่น้อง หมดไปยี่สิบล้าน ใครไปทัดทานมันได้วันนั้น ใครไปทัดทานมันได้ หมดยี่สิบล้าน มันอาศัยว่ามันจะหลอยมาได้หลังจากปราบปรามประชาชนแล้ว มันไปเอามาตรา แปดสิบ เก้าสิบสามหรือแปดสิบสามนี่ผมไม่แน่ใจ นะฮะ เลือกตั้งแบบเขตแล้วก็แบบแบบ แบบเขตนี่ให้ลดลง นะฮะ แล้วมาเพิ่มบัญชีรายชื่อ เขาเรียกว่าพวงเล็กพวงใหญ่เนี่ยนะ มันเอาเปรียบกะว่ามันจะหลอยเข้ามา ภูมิใจตายมันกะมันจะได้มาเจ็ดสิบที่นั่งไอ้พรรคประชาธิปัตย์มันจะได้สองร้อยแล้วมันก็จะมารวมกัน ปีห้าสี่ ปรากฏพี่น้องรู้เท่ารู้ทัน หมดเงินฟรีๆไอ้สมบัติธำรงธัญวงศ์อธิการบดีนิด้าฟาดไปยี่สิบล้าน ตอนนั้นถ้าระบบเขตพรรคประชาวิบัติจะเสียไปห้าที่นั่ง พรรคเพื่อไทยจะเสียไปตั้งสิบกว่าที่นั่งประมาณสิบหกที่นั่ง แล้วมันจะมาได้บัญชีรายชื่อขึ้นมา มันคิดอ่านหมดแล้วว่ามันยังไงก็ต้องได้เปรียบ ทางการเมืองเอาเปรียบคู่ต่อสู้ ปรากฏว่ามันกะแล้วว่า ขนาดมันทำอย่างนั้นมันก็ได้กำไร พรรคเพื่อไทยขาดทุนพี่น้อง หมดไปสิบหกคนนะ ถ้าสมมุติเขตนี่เรายังไม่เปลี่ยนเนี่ย เราจะมีสสเราเพียบนะ แต่ว่าด้วยความบ้าของมันนะ ไอ้สื่อชั่วทั้งหลาย สื่อในเครือในคอกของมหามาตยามาเฟียมันไม่พูดสักตัว วันนี้จะเป็นจะตาย บอกว่าลิดรอนสิทธิประชาชน ประชาชนเขามอบอำนาจให้รัฐบาลแล้ว มันจะลิดรอนได้ยังไง มันพยายามบิดเบือนพยายามพลิกลิ้น นี่คือนิสัยของประชาวิบัติ สรุปแล้วนี่มันพวกเดียวกันทั้งนั้นพี่น้อง ที่คมช.ส่งเข้ามา ถางทางว่าให้ แผนบันไดสี่ขั้นให้พรรคประชาวิบัติเข้ามาเป็นรัฐบาล เข้ามาได้สมใจ แต่ว่าทั่วโลกเขาไม่คบ ถ้าคบมันเหมือนกับสนับสนุนเผด็จการ พี่น้องเราเห็นไอ้มาร์คไปยืนเวทีโลกที่ไหนมีใครกล้ายืนใกล้มันมั่งพี่น้อง มันไปยืนกอดอกมันอยู่คนเดียว นะเขาไม่เอาเขาไม่คบค้าสมาคม เขาไม่เอากับมันแต่ว่าความหน้าด้านหน้าทนหุ่นเชิด ของมหาอำมาตย์ก็ต้องจำทน นะหนักเข้านี่ถึงกับฆ่าพี่น้องร่วมชาติร่วมแผ่นดินคนไทยตาดำๆด้วยกัน มันจัดหนักจัดเต็มเลยพี่น้องฆ่าเลย ไม่ปานีปาใส เรียกว่าตายเกลื่อนกันกลางเมืองหลวง วันนี้ยังลอยหน้าลอยนวลป่วนสภายังมาปากดี นี่คือไอ้มอกระดากไอ้มาร์คพระโขนงพรรคประชาวิบัติ ไอ้ร้อยตีเหงียนจำบ่มนี่แหละครับพี่น้องครับ เนี่ยวันอีกวันสองวันนี่มันก็จะมาขึ้นตรงนี้แหละ ดี เอส ไอ เนี่ย นะมันปิดรั้วล้อมขอบชิดเลย แล้วก็ไปปลุกระดมแล้ววันนี้ ให้สลิมหลากสีผีรวมสาร รวมกับทหารป่ากินยาผิดซองจะไหลมารวมกันประมาณวันจันทร์ พี่น้องอย่าไปใกล้มัน เราก็อยู่ของเรามันก็อยู่ของมัน ไอ้พวกนี้เก้าตัววิบัติมันไปแอบฟังเราอยู่ที่บ้าน ไอ้ลันพันบาทบอกว่าจะหาเก็บทุกเม็ดแล้วจะมาฟ้องพวกเรา จะเล่นข้อกฎหมายพี่น้องกลัวมันไหมครับ ไอ้ลันพันบาทไอ้สันสร้อยวิสุทธิ์ มันสั่งบอกว่าให้เก็บประเด็นเอาไว้แล้วก็จะฟ้องพวกเรา นะจะฟ้องประชาชน อยากฟ้องมึงฟ้องไปหนึ่งล้านเสียงตรงนี้มึงขังได้มึงขังไป ไอ้ลันพันบาท ไอ้วสันสร้อยพิสุทธิ์ นี่คือเสียงประชาชน เขาไม่กลัวแล้ววันนี้ เขาจะล่ารายชื่อให้ได้หนึ่งล้านรายชื่อ ในเร็วๆวันนี้ พวกเองหน้าด้านหน้าทนอยู่ไป จะมีคนมาไล่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น รายชื่อเป็นล้านๆมาไม่ได้ก็ฝากมา วันนี้จะวันพรุ่งนี้จะมาเป็นคันรถปิกอัพพี่น้องครับทุกทิศทุกทางพวกเองคอยดูแล้วกัน ครับเอาแค่นี้ครับพี่น้องครับ ขอเสียงพี่น้องหน่อยประชาชนจงเจริญ พี่น้องประชาชนจงเจริญ พี่น้องประชาชนจงเจริญ ประชาธิปไตยจงเจริญ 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 ตุลาการวิบัติจงชิบหาย ตุลาการวิบัติจงชิบหาย ปาลาตุลาการวิบัติจงชิบหาย ออกไป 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 ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ไปแน่เลยพี่งอกไปแน่เลยขอบคุณครับเสียงปรบมือให้พี่งอกเลยครับพี่น้องครับ พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน ให้เกียรติติดตามรับฟังอยู่ทางต่างประเทศด้วยนะครับวันนี้ เวทีกวป ฮะ โอ้ยต่างประเทศเพิ่งเช้าอยู่ ก็กล่าวว่าจะเอาใจต่างประเทศด้วยใช่ไหม ตายพอดีแหละจองโรงไว้เลยพี่น้องครับ <laughs> ไม่ถอยคือการ นะพี่น้องอยู่ตรงนี้ก็ไม่ถอยแท็กซี่ก็ไม่ถอยเพื่อนผมเนี่ยพี่ผมฮะ ครับเสรภูมิมาเสรภูมิถึงคิวเราแล้วบันเทิง อาจารย์ครับเอาเพลงใส่ เอาเพลงใส่แล้วก็ไปแบบไม่มีถอยครับพี่งอกดูใบ พูดเมื่อสักครู่นี้โอ้ยถูกใจพี่น้องยามค่ำคืนเดี๋ยววันหน้านะฮะ จะเอา นะพี่แดงแต่พี่แดงสามวามีคิวอยู่แล้วครับนะประมาณสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นนะฮะในวันต่อไปที่จริงแล้ว ผมพร้อมทีมงานกวปทั้งหมดครับ นะเจตนารมณ์เราที่เชิญชวนพี่น้องมา ไม่ได้ลำบากครับมาปักหลักอยู่ตรงนี้ก็เพราะว่าเรามีวัตถุประสงค์อย่างที่เราได้เรียนได้ทราบไปครับว่าสามอย่างข้อเรียกร้องไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ นะ พรุ่งนี้เวลาบ่ายสองโมงเรียน พี่ๆน้องๆข้าราชการนะครับตำรวจที่ดูแลเราอยู่เสียงปรบมือให้ด้วยครับ ยังยืนหยัด เมื่อสักครู่นี้ <laughs> น้องผมกลับไปนอนแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่า ผู้บังคับบัญชาแล้วก็ พี่ๆฝากถามมาว่าอย่างนั้นนะครับนี่ก็ประมาณจะตีสามแล้วปกติแล้วเมื่อวานและวันที่แล้วก็เลิกกันประมาณสองนาฬิกานะครับ แต่วันนี้ขออนุญาตหน่อยเนื่องจากว่าผมกำลังทำภารกิจกับกาดของเราอยู่นะแล้วก็จะอยู่ตรงนี้ เสรภูมิเลาะดูอะไรเสร็จหรือยังมา บรรเลงสักสิบเพลงที่วันนี้นะ ก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ครับ เมื่อพรุ่งนี้กำหนดการตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปครับเราจะมีการจัดรายการวิทยุแบบสดๆที่นี่นะครับตั้งแต่หกโมงเช้าถึงแปดโมงเช้านะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้านะก็จะเป็นคลื่นวิทยุแต่ละคลื่นแต่ละคลื่นที่มีผู้ดำเนินรายการผีปากกล้าอย่างเมื่อสักครู่นี้พี่หงอกดูใบพี่แดงสามวานาเลสกิวเรดิโอนำโดยบอสสมชาติพร้อมทีมงานนะ ติ๋มไพเบอร์เดนครับนำโดย พี่ติ๋มไพเบอร์เดนพร้อมหนุ่มวีคนรูปหล่อแต่สู้ แอล เอ ไม่ได้เนี่ยแล้วก็ <laughs> เลสกิวสอนรักมาลัยทองเมื่อวานนี้ไปรับพี่น้องมาเอาไปหลบไว้มุมไหนไม่รู้ ซ่อนไว้ เช้าเมื่อเช้านี้ผมขอร้องผู้บังคับบัญชาแล้วก็พี่ๆน้องๆข้าราชการตำรวจบอกว่าวันเนี้ย พี่น้องเราจะมามากจะใช้พื้นที่ไปถึงตรงโน้น นะฮะต้องกราบขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาแล้วก็ข้าราชการตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยอยู่ตรงนี้เข้าเวรอยู่ตรงนี้นะฮะผัดละหนึ่งชั่วโมง นะ ก็ กรุณากับพวกเราก็ย้ายเข้าไปพักอยู่ในนู้นอาคารนนเย็นสบายพี่น้องครับต้องถือว่าเป็นการขอบพระคุณผู้บังคับบัญชาที่จริงแล้วขอร้องว่า ถ้าเพราะกำหนดเมื่อวานนี้เที่ยงนะฮะถ้าไม่ถึงเที่ยงเนี่ยก็ไม่ต้องออกมายืนตากแดดตากลมอย่างนี้หรอกนะฮะก็เลยผู้บังคับบัญชาก็ใจดีแล้วพี่น้องเราก็ใจดี เอาไม่มีอะไรทำแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเถอะมีอีกนี่นี่นี่สแลมเนี่ยนะ เดี๋ยวจะทำ เอ่อ อ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่า โอ้ยจะขอปิดสถานี <laughs> จะขอปิด คือวันนี้นะ เอาเสรภูมิไปไหนแล้วเมื่อสักครู่นี้มา ว่าจะเอาเพลงใส่ไว้แล้วนะเนี่ย นะเพลงซาวเพลงใส่ไว้แล้ว เสรภูมิเอ้ย มามานะแล้วก็ พี่น้องครับที่จะติดตามรับฟังที่ต่างประเทศนะช่วงนี้ เนื่องจากว่าพรุ่งนี้ครับนะฮะพรุ่งนี้เรามีกิจกรรม เรามีภาระที่จะต้องเดินทาง นะพรุ่งนี้สถานการณ์แดดลมยังไงเราไม่รู้ครับนะแต่ที่รู้ก็คือหกโมงเช้า จะมีการดำเนินรายการที่นี่กลับแล้วเหรอครับ ฮะ ยังเนาะเดินทางไปห้องน้ำเราก็ยังอยู่ฝั่งนู้นนะครับกาแฟถ้า ท่านอยากดื่มกาแฟเชิญเลยนะครับตอนนี้ไม่ต้องเกรงใจเชิญตามสบาย มีหม้อน้ำร้อนอยู่ตรงนู้นนะครับเชิญเลยเดินเข้ามาพี่น้องเราที่ปักหลักเฝ้าสถานที่ตรงนี้ข้าราชการตำรวจเราก็เช่นกันนะครับนะ หิวน้ำก็เชิญส่งตัวแทนมาหรือจะมาทั้งหมดก็ได้ นะฮะ พักผ่อนเลยครับนะฮะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวล แต่เข้าใจในหน้าที่ครับนะฮะ มาแล้วผลัดกันนะฮะก็เรียนให้ทราบว่าเจตนารมณ์ของกวป สื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยพร้อมกับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านที่นี่ มีเจตนารมณ์อยู่สามประการเหตุและผลก็คือต้องการให้นะฮะคณะตุลาการรัฐธรรมนูญทั้งเก้าท่านที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญแห่งนี้ นะฮะทบทวนบทบาทและหน้าที่ที่ทำอยู่นะครับข้อที่สองก็คือ ฮะหลังจากท่านทบทวนแล้วก็ขอให้นะ แถลง นะแถลงหมายถึงตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อพี่น้องทั้งประเทศนะพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่รอฟังอยู่ว่านะตลอดเวลาที่ท่านได้ปฏิบัติหน้าที่มานั้นมีข้อบกพร่องทำให้พี่น้องประชาชนแตกแยกไม่ว่าจะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติไม่ว่าจะเป็นฝ่ายบริหารล้วนแล้วแต่ มีความขัดแย้งกัน ที่จริงถ้าเป็นเขาเรียกว่านิยายอะไรนะ ที่ ที่เขาบอกว่าต้องแสดงสปิริตของความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับ ที่จริงแล้วถ้าเป็นพี่น้องเราชาวแท็กซี่เนี่ยเหมือนกับ พี่มงคลคนอำนาจผมพูดอะ ขับหลงทางพาผู้โดยสารหลงทางเนี่ยไม่ไม่คิดตังค์ ผมก็เหมือนกันพี่น้องพี่ก็เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันครับเรามีสปิริตของความเป็นมนุษย์ นะ นี่คือสปิริตนี่คือ จิตใจ ไม่ใช่ว่าโอ้โหรู้ตัวเองว่าทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละ จึงทำให้สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ครับนะ เรียนให้พี่น้องกลุ่มพันธมิตรและคนแกนนำที่คิดชั่วทั้งหลายที่คิดว่าพวกเรามาอยู่ตรงนี้ว่าเราทั้งหมดนั้น มาล้มล้างศาลรัฐธรรมนูญคิดผิดนะครับ คิดผิดคิดใหม่ ไม่มีใครว่าครับกปปสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยแล้วก็พี่น้องเราที่อยู่ที่นี่และที่อยู่ที่บ้านและต่างประเทศต่างรวมใจมาเพราะว่ามาปกป้องสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เราไม่ล้มล้างนะครับ ไอ้คนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้ต่างหากครับที่ทำให้สถานที่ตรงนี้ด่างพร้อยแล้วก็ ขาดความเชื่อถือนะครับดังนั้น เราจึงต้องจำเป็นในนามของสื่อวิทยุประชาชนเพื่อประชาธิปไตยกวปเนี่ยเป็นกลุ่มสื่อที่เป็นสื่อกลุ่มน้องใหม่ นะที่มาเรียกร้องตรงนี้แล้วก็จะปักหลักจนประสบความสำเร็จนะ ก็เอาเป็นว่า ท่านไม่ออกเราไม่กลับนะ คุณไม่ไปเราก็ไม่ไป นะลองดูที่ไม่กันใครมันจะด้านกว่ากันนะครับเกิดมาไม่เคยด้านแล้วทีนี้แหละจะลองด้านดูนะครับฉะนั้นเช้าๆเนี่ยนะบางวันก็สักเก้าโมงกว่าๆเศษๆบางวันก็สายหน่อย ผมก็จะมานั่งพูดกับพี่น้องข้าราชการผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ข้าราชการประจำพนักงาน ก็ตามครับก็จะมาอธิบายเรื่องราวที่ พวกเราชาวกวปและพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านเนี่ยมาอยู่ตรงนี้เพราะอะไรมีวัตถุประสงค์อะไรปกป้องอะไรครับ เราปกป้องสถาบันศาลรัฐธรรมนูญนะซึ่งเป็นหนึ่งในสามฝ่ายที่เป็น เรื่องของการบริหารประเทศชาตินะครับ ดังนั้นครับสิ่งที่เรามา ไม่เป็นไรหรอกผมไม่เคยมีอะไรกับเขาหรอกนะฮะ แต่ครั้งนี้ ก็ลองดูครับนะ นี่คือเหตุและผล เพียงคร่าวๆนะครับที่เรามาอยู่ เราก็จะยกระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะ เราพูดอะไรเราทำอะไรเราก็จะแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทราบ ไม่มีปิดบังกันครับ นะ พรุ่งนี้เที่ยงตรง รวมพลที่นี่เคลื่อนไปที่ปปชนะผู้บังคับบัญชาปปชผมพอจะรู้จักก็เตรียมรับมือไว้ งวดที่แล้วโกหก คือไม่ชอบโกหกครับ นะผู้บังคับบัญชาโกหกผมก็ เป็นลูกพ่อขุนก็ใส่ไปซะประมาณสิบ สิบแม็ก ก็รู้สึกว่า ไม่มีปัญหานะ เนื่องจากว่า โกหกเรา นะเรามีเจตนาที่จะไปปปช แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเอาเราไปนั่งในห้องเย็นเราไม่ปรารถนาพอไปก็ต้องบอกว่าไม่มีเจตนาที่จะมาสอนอ เรามีเจตนาที่จะไปยื่นหนังสือ นะ แล้วก็อธิบายความผิดพร่องบกพร่องของปปช ให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศได้รับทราบก็เสร็จสิ้นในนามของกบปเช่นกัน นะดังนั้นวันพรุ่งนี้ผู้บังคับบัญชาถ้านะก็บอกพี่ๆน้องๆข้าราชการตำรวจเราด้วยว่าพรุ่งนี้เที่ยง รวมพลเสร็จเรียบร้อยที่นี่ แต่การปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่หกโมงเช้า อยู่ดูแลให้ผมเลยนะดูแลพี่น้องผมด้วยเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยนะผมเองก็อย่างที่ท่านเห็นท่านที่ทราบนั่นแหละก็อยู่ตรงนี้ด้วยกันนะครับ พรุ่งนี้ เราจะเดินทางอย่างไรเดี๋ยวเราจะอธิบาย ชี้แจงให้กับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจที่จะดูแลความปลอดภัยให้เราได้รับทราบครับนะแต่วันนี้เนี่ย พี่น้องครับตกลงผมขออนุญาตนะ นะท่านจะได้พักผ่อนพรุ่งนี้จะได้มีแรงแล้วก็ เดินทางไปที่ปปช แล้วกาดผมอยู่ตรงนี้ประมาณสิบกว่าชีวิต นะเจ้าหน้าที่ตำรวจครับถ้ายัง ไม่ได้ ออกเวรแต่ผมว่าคงจะมีคิวเวรอยู่เนาะนะก็อยู่เป็น ดูแลข้าวของให้ชาวกวปพี่น้องประชาชนเราด้วยนะครับเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยผมเองไปประสานงานนะครับกับทางอาคารเรียบร้อยท่านก็ ใจดีครับก็อนุญาตเพราะว่าสถานที่ตรงนี้เป็นเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศที่สร้างขึ้นมานะครับทุกบาททุกสตางค์ก็เลย คิดว่า เราก็แจ้งชัดเจนครับว่าเราไม่ไม่มีวัตถุประสงค์อะไรที่จะมาทำร้าย ข้าวของที่มันละเกะละกะเดี๋ยวเราก็จะจัดการให้หมดนะครับ ฮะก็เรียนให้ทราบอย่างนี้ว่าเราไม่มีเจตนาใดๆที่จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับสถานที่แห่งนี้เราจะปกป้องศาลรัฐธรรมนูญจะ ไม่ให้บุคคลที่มีชื่อเก้าคนเนี่ยฮะ ที่จริงเนี่ยผมก็เป็นลูกหลานพ่อขุนรามเหมือนกันนะครับเนี่ย ที่อยู่ตรงเนี้ยเก้าคนเท่านั้นที่เราไม่ให้เข้ามาในอาคารอันศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ท่านยุติแล้วก็กลับไปให้เข้ามาตามครองคองธรรม ก็คือในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเข้าไปรับเลือกตั้งมานะเท่านั้นเองครับนะเข้ามาท่านก็สามารถที่มาปฏิบัติหน้าที่ได้ถ้าพี่น้องประชาชนเลือกท่านกลับมานะครับแค่นี้ครับกวปพี่น้องเราไม่ได้เรียกร้อง เกินขอบเขตนะครับดังนั้นเนื่องจากพรุ่งนี้มีภารกิจนะฮะ ขอบคุณครับพี่แท็กซี่ครับแวะแวะมาแล้วก็แวะแวะมาเดินกันด้วยปรบมือให้พี่แท็กซี่เราด้วยครับรปภเราก็เหนื่อยอีกสักหน่อยครับ พี่น้องที่พักผ่อนแล้วก็ขอให้หลับสบายนะครับนะฮะ ต้องขอบคุณทางสถานที่ด้วยครับที่เปิดไฟนะตรงนี้แล้วก็ไล่แมลงไปด้วยนะครับท่านที่พักผ่อนอยู่ตรงนี้ขอให้หลับฝันดี ฮะอย่าให้มีอะไรมากล้ำกลายท่านได้นะครับตอนนี้ตำรวจก็ขอให้สุขกายและสบายใจนะพี่น้องชาวไทยทุกท่านขอให้โชคดีพี่น้องที่เราฟังอยู่ทางบ้านครับท่านอย่ารำคาญผมนะครับเดี๋ยวก็จะจบแล้วแล้วก็จะขออนุญาตไปพักผ่อนซ่อนตาดำให้อิ่มหนำสำราญแบบสบายสักหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็พี่น้องที่ต่างประเทศก็ขอให้โชคดีเช่นกันครับวันพรุ่งนี้โอนเงินมาช่วยด้วยทีสักสองแสนดอลลาร์ก็ได้นะครับวันนี้ผมข้าวเหนียว แอล เอ พร้อมทีมงานกวป นะฮะ ขอลาไปก่อนพี่น้องประชาชนที่เคารพรักท่านที่ที่นี่นะครับเช่นกันขอบพระคุณเสียงปรบมือกำลังใจทุกท่านครับพรุ่งนี้เจอกันหกโมงเช้าที่นี่และก็ เที่ยงตรงเดินทางไปปปช สวัสดีครับ